เดินไปลูก เต้งค่ะ เดี๋ยวลูกเดิน โอ้ยเต้งไม่เดินแล้วกลัวเราเต้งกลัวแล้ว เต้งไปไหน เต้งไปไหนลูกอ่ะ มาทางนี้สิลูกเนี่ยทางใหม่ๆเนี่ย เต้งเต้งกลัวไม่เคยมา ช้าๆเดินไหมไม่เดินเดินขึ้นไปลูกเดินไปเดินไปข้างบน ไป เนี่ยเด็กๆไม่ไปทางนี้เขาไม่ค่อยเดินน่ะ มันจะมีหมาตัวโตก็บางครั้งก็มีหมาหลุดออกมา แต่วิวมันสวยอยากมาถ่ายให้ดูค่ะ จริงๆกลัวค่ะ ไปเดินไปลูกเดินไปเดินเดินขึ้นข้างบน ไปถนนใหญ่เลย น่านั่นน่ะอย่าอย่ากินของแมวนะ แม่ขึ้นไปข้างบนเนี่ยอาหารแมว ไปเดินไปลูกเดินไป ช้าช้าช้าๆโน่นโน่ นี่คือเอาเขาไว้ให้แมว แบบแมวจรจัดอะไรเงี้ย แมวไม่มี ไม่มีคนดูแลเขาเรียกแมวอะไรแมวจรจัดไม่รู้พูดถูกหรือเปล่า เนาะ ช้าช้าโน่ลูก ไม่กินนะไม่กินอาหารแมวนะลูกนะ เรามีของกินเยอะ เราอย่ากิน ของเด็กๆเขา เด็กๆเขาไม่มีบ้านอยู่ เราต้อง ไปเดินไปอันนี้ต้นอะไรเนี่ยใช่บอนหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไปเดินขึ้นไปเต้ง เต้ง เดินขึ้นไปให้ฉายเดินขึ้นไป เดินขึ้นข้างบนน่ะเดินขึ้นข้างบน หนูจะอยู่ตรงนี้เหรอฮะ พวกหนูจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมจะให้จะให้ จะให้แม่มีคลิปใช่ไหมลูก อ่ะ พวกหนูจะขึ้นไปไหม พักอยู่นี่ก่อนให้ถึงแปดนาทีแล้วลูกฮะ <laughs> ใช่ไหมเต้งเต้ง นี่อยากให้ย่าอบมีแปดนาทีใช่ไหมลูก เต้งเห็นไหม เต้งน่ารักไหมใช่ไหม ช้าช้า ไปขึ้นข้างบนเถอะ เดินขึ้นไปไหมลูก ไม่ต้องลงข้างล่างหรอกกลัวหมาเนี่ยไม่เอาไม่ถูก เดี๋ยวมันวิ่งมา ไปขึ้นข้างบนกัน กลัว หนูกลัวไหม ชาชากลัวไหมลูก ชาชากลัวไหม หมาตัวโตๆอ่ะ วิ่งมาเราจะหนีพ้นไหมเนี่ย ฮะ ลูกกลัวไหม ขึ้นข้างบนดีกว่าเนาะ ชาชาว่าไหม หนูกลัวไหมลูก จริงๆกลัวไหม กลัวหมาตัวโตไหมลูก กลัวไหม หนูกลัวไหมไม่วิ่งมาน่ะ เราขึ้นข้างบนดีกว่า เอาไหม ขึ้นข้างบนดีกว่า เราขึ้นข้างบนดีกว่า ไปถนนใหญ่ ไปตากแดดอื่นด้วย ภาษา <laughs> 你好，你好。啊，係啊係啊，同佢影相。好，佢邊個？ไปเรากลัวหมาตัวโตนะลูกไป ไปไหม ไปไหม หนูไปไหมลูก ไปไหม ไปดีกว่าเนาะ ให้ฉากขึ้นข้างบนดีกว่าเนาะลูกเนาะ อย่าลงไปข้างล่างเลย เต็งๆไม่เดินอ่ะ ต้องขึ้นข้างบนนะลูกเนาะ จริงๆไหม ขึ้นข้างบนนะลูกเนาะ กลัวหมาตัวโตๆน่ะ ไปขึ้นข้างบน ใช่ไหม ใช่ไหมลูก อืม เต็งๆ ขึ้นข้างบนดีกว่าเนาะ ตากอาบแดดด้วย อันนี้ไม่มีแดด มันหนาวนะลูก ใช่ฉาว่าไหมลูก ว่าไหม ว่าไหมใช่ฉา เราไปอาบแดดกันดีกว่าเนาะ เนาะ ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ กด อ่า กระดิ่งติดตาม ถ้าชอบกดไลค์ ให้ยาอบกับน้องๆด้วยนะคะ ยาอบพูดไม่เก่งค่ะ บางครั้งภาษาไทยมันก็แข็งนะ มันลืม จะไม่รู้ว่าจะพูดอะไรดี ขอบคุณค่ะ ค่ะ ไปกันดีกว่า